พักไก่เผ็ดไว้ก่อน แม่ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่เรายังไม่ได้แนะนำไป
ว้าว
นี่
โอ้ย
คืออะไรน้องส้ม
อันนี้คือ hash brown นะคะเสิร์ฟคู่กับ
อ้าว
ครันชี่ คิทแคท ทุกคน
เออเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะ
อืม
ว้าว
มาพร้อมอย่างนี้ แต่ว่าก่อนจะกินเราก็ต้องราดช็อกโกแลตพร้อมกับ
ใช่ไหม
อ่
ครันชี่คิทแค
ครันชี่
า
ทเอออ่ะทำเลยทำเลยทำเลย
KitKat อยากลองจังเลยเพราะว่ามันเป็นของคาวกับของหวานอะ
อ่า
นะนี่
มันเป็นแบบมันมา mix กันได้ยังไง เดี๋ยวลองดูนะคะ
อันนี้เราจะราดเลยใช่ไหมคะเออ
นี่เป็นซอสช็อกโกแลตนะฮะ
ไม่ดูช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ว้าว โอ้หนูเป็นช็อกโกแลต lover มากเลยทุกคน แล้วก็คือแบบอยากลองทานเหมือนกันว่า
อืม
hash brown กับช็อกโกแลตมันจะแบบเข้ากันขนาดไหนแล้วโรยด้วยเนี่ย
อืม
ครันชี่ คิทแคท
ราดแล้วนะราดแล้วนะราดแล้วนะ
อืม
ได้เลยค่ะ
โอ้ยแต่มันจะไม่ไม่ทั่วเท่าไหร่ไม่ทั่วเท่าไหร่ไม่เป็นไร
ว้า ว อ๋อ คือบางคนอาจจะจิ้มก็ได้ใช่ไหม
อ่าใช่ นี่ไงเขากินอย่างนี้
อื
อ๋อว้าวแม่
ม
เป็นเมนูใหม่เป็น hash brown อะไรนะ
hash brown hash brown crunchy KitKat อืม
คิทแคทเออ
น่ากินมาก
ใครชอบจิ้มก็
วางไปก่อน
อ๋อ I love I love
จิ้มเลยนะคะใครอยากราดก็คือราดเลยนะคะ
เจ๊ชอบ
อ่าแล้วก็
เลย
ไฮไลท์ของเขาก็คือ คิทแคท เป็น crunchy คิทแคท ที่เราจะต้องโรยลงไปในนี้ปึ๊บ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 
ค่ะ ว้าว
อ่านี่อุ้ย
โอ้
อุ้ย คิทแคท เขาชิ้นใหญ่มาก
ใช่ไหมอุ้ยแสดงว่าเขา
เลิศ
เออ
อัดมาแบบเต็มๆเลยอะ
นี่นะฮะเราก็จะได้เป็น
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เป็น hash brown crunchy KitKat
ครันชี่คิทแคท เย้
อยากลองอ่ะ
อยากลองเหมือนกันค่ะ มาสิคะก็มาสิคะ
อยากลอง คือชอบลองอะมานี่มานี่คือชอบลองอะไรที่แบบมันเป็นคาวกับหวานผสมกันส่วนตัวแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะอินกับการ
อ่า
อืมอืม
คาวกับหวานคาวกับหวานมันมีกันแต่ว่าคือ
อยากลองใช่ไหม
ใช่แล้วอยากลองไง
ไม่ทันละแม่ไปแล้ว
ได้ไหม
แม่ไปแล้ว
ได้ไหมนะอืมหน้าเขาฟินนะ
แม่หนูอยากลอง
หน้าเขาฟินมากเลยนะทุกคน
อันนี้ อันนี้คือมันฝรั่งบดทอดกรอบแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็มี crunchy คิทแคท อืม
ว้าว เดี๋ยวเราหนูขอชิมนี้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มา
ทุกคนดูเห็นไหม
ชิมหน่อย
ความยั่วนี้ อ่า ไปแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาละค่ะ
อืม
อ่า
อืม อืม
อืม
ได้นะเฮ้ยช็อกโกแลตเขาดีนะ
มันเข้ากันแม่
จริงเหรอ
อืม งงเวอร์
อืมเฮ้ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน
ดีจริง อร่อยอร่อยอร่อยอยากให้แอดมินชิมชิมไหมคะ
ใช่ไหมครับ กินเลยครับ
ดือดือมาก
เนี่ยเห็นไหม
ดีไหมดีไหมดีจริง
เข้ากันเข้ากัน
อืมเฮ้ยอร่อยว่ะ
อืม
อร่อยจังอร่อยจริงไม่ได้โม้
อ่า
ช็อกโกแลตติดปากเลยยัง
และที่สำคัญทั้งสามเมนูนี้ราคาไม่แพงเลย
อืม
อืม
เซตไก่เซตนี้ที่ที่สั่งมาให้ลูกๆกินก็คือหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
เท่าไหร่คะ โอ้
ได้ไก่หนึ่งชิ้นได้น้ำโค้กหนึ่งแก้วแล้วก็ได้เฟรนช์ฟรายด้วย
อืม
อ๋
เซตนี้
อืม
อ
ราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้น
ถูกนะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เซตนี้
เท่าไหร่ได้หลายชิ้นมาก
เจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้
เจ็ดสิบเก้าบา
ใช
า
ท
่ crunchy อะไรนะฮัท
hash brown crunchy KitKat
อ่า hash brown crunchy คิทแคท
อ่า
เจ็ดสิบ
อ่า
ค่ะ
เก้าบาท
อ่าคือเขาบอกว่าเปิดเช้ามากนะ
ว้าว อืม
คือมาทานเป็นอาหารเช้ายังได้เลยเปิดตั้งแต่แปดโมงอ่ะ
ใช่
ถึงสี่ทุ่มเลยจ้ะ
โอ
ใช่จ้าที่
้ ทั้งวันอ่ะ
เช้าเย็นๆถูก
สำคัญ แอร์เย็นที่จอดรถสะดวกสบาย